สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมารับชมการขุด ขุดบ่อครับ ขุดบ่อกักเก็บน้ำครับ ที่ งานโรงแป้ง อำเภอปะคำครับ โรงแป้งอ่า เอส เอ็ม เอส นะครับ ทำงานอยู่ด้านหลังด้านในครับ ก่อนหน้านี้โดนฝนไปแล้วนะชุดหนึ่งทีมงานเรา ตอนนี้คาดว่าน่าจะ เหมือนจะตกอีกครับครึ้มๆนะ เนี่ยยังปล่อยๆอยู่เลยนะ เดี๋ยวเอาดินขึ้นไปกั้นทำคันกั้นน้ำก่อน ตัดก้นไปด้วยครับเดี๋ยว ค่อยลงไปตกแต่งปากบ่ออีกรอบหนึ่งครับ พร้อมกับดึงสโลปพี่น้อง โอ้ลึกสี่เมตรนี่ขุดนานเหมือนกันนะ กว่าที่กว่าจะได้ขยับรถนี่ขุดนานครับ เนี่ยฝั่งนี้อาจารย์เปียกครับรับหน้าที่ ทอยขี้เลนออกให้ครับแล้วก็ ทอยดินออกให้นะ ที่ไหนพื้นที่ไหนฝนตกบ้างครับพี่น้อง ที่นี่ตกแล้วชุดหนึ่งตกแรงด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้หายแล้ว ยังรินรินอยู่ครับยังรินอยู่นะ ขออย่าตกแรงครับถ้าตกแรงมาเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับ มีน้ำท่วมครับบ่อนี้ ดินก็ติดบุ้งกี่นะดินโอ้ ดินติดบุ้งกี่มากครับบ่อนี้พี่น้อง สะบัดบุ้งกี่ทุกรอบครับ ทุกครั้งที่ตักดิน สลักหลวมหมดงานนี้จบงานนี้เปลี่ยนสลักเลยเลย ดูดิพี่น้องได้ยินเสียงเขย่าไหมถ้าไม่เขย่ามันก็ไม่หลุดครับ ใครมีวิธีตักดินไม่ให้ติดบุ้งกีบ้างแนะนำคอมเมนต์เข้ามาหน่อย ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยตักดินยังไงไม่ให้ติดบุ้งกีครับ ใครมีเทคนิค แนะนำกันหน่อยเร็วสายจก ดินข้างล่างมันก็เป็นดินแข็งดีนะเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นดินเลนนะ ขี้ตมขี้เลนก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่หรอก ถือว่า โชคดีมีดินแข็งนะด้านล่าง ก็ไม่แข็งมากครับก็เป็นบางจุดบางจุดก็เป็นทราย งานนี้หกล้อหมดสิทธิ์ครับรถบรรทุกหมดสิทธิ์นะงานนี้นะ รถบรรทุก รถบรรทุกนี่จอดนอนไปก่อนครับช่วงนี้ เดี๋ยวมีงานสี่เลนนี่ ค่อย เริ่มงานกันอีกครั้งนะครับบันเทิงแน่นอนครับขึ้น งานขึ้นถนนสี่เลนครับ ขึ้นดินนะงานขึ้นดินนะ หกล้อไม่ต้องห่วงครับมีงาน สำรองแน่นอนครับ สำหรับทีมงานเราครับ มีให้วิ่งทั้งปีทั้งชาติครับงานโอ้ ทีมงานนี้งานงานเยอะครับขยันหางานลูกพี่ขยันหางานครับ เราก็ขยันทำครับทำงานก็ได้เงินพี่น้อง